ต่อนะคะคุณสุดถักมุมเนี้ย นะคะมาถึงมุมนี้แหละนะคะ นี้คุณสุก็ถึงดอกสุดท้ายนะคะ ก็เอกตรงเสานะคะคุณสุก็ทำโซ่สามนะคะคุณสุก็มาเอกตรงที่เราทำบัวฟ้าบัวหงายไว้นะคะคุณสุก็ <coughs> ทำโซ่สามอีกนะคะแล้วก็ขึ้นมานะคะ ตรงเสา โซ่ห้านะคะ โซ่ห้าเดี๋ยวมองกล้องนะคะ โซ่ห้านะคะ เราทำไงก็ได้นะตัวเนี้ยจะทำโซ่ผ่านเลยมาก็ได้ ทำโซ่ผ่านมาเลยก็ได้นะคะ ถือว่าเราทำโซ่ผ่านมาเลยก็ได้ไงคะ ทำผ่านไงก็ได้นะคะ โซ่สี่โซ่ห้านะคะถ้ามันตึงก็ โซ่ห้าผ่านมาเลยไงนะคะ ผ่านนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็โซ่ห้า ทำไงก็ได้นะคะ มันดูดีนะ แค่เราทำไงที่มัน ที่เราไม่เพิ่มดอกแค่นั้นเองนะคะเสาสองเสากันได้เสาสอง ตรงแยกแขนทำเหมือนเดิมนะคะ แยกแขนทำเหมือนเดิมเนาะ เสาสองเสากันได้เสาสอง นะคะ ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้ว เราจะเอ็กก็ได้ไม่เอ็กก็ได้นะสำหรับคุณสุหมุนเลยค่ะสุไม่เอ็กนะ สุไม่เอ็กสุหมุนกลับเลยพลิกกลับเลยสุก็มาเข้าตรงเสาเนี่ยนะคะ ดึงรวบเลยนะ ถ้าเอ็กแล้วมันจะ งานไม่ค่อยเนียบนะคะงานมันจะเนียบฝ่ายเห็นไหมคะมองไม่ค่อยเห็นนะงานมันจะเนียบฝ่ายนะ ก็ขึ้น โซ่สาม ทำเหมือนเดิมเลย สองเสานะคะ กันในโซ่สองแล้วก็ สองเสาตั้ง นะคะ สองเสาตั้งนะคะเป็นแยกแขนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็โซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะ นะอันนี้คือแถวที่ห้าแถวที่สามนะคะ x ตรงขาเหมือนเดิมนะคะ x ตรงขาเหมือนเดิมนะคะ ก็ โซ่สี่โซ่สี่ก็ได้โซ่ห้าก็ได้นะคุณสุทำโซ่สี่นะคะตรงนี้ตรงที่เราเอกไว้ นะคะขึ้นขาเหมือนเดิมตัวนี้ ง่ายไหมคะขึ้นขาสามขาคือลายมันจะวนอยู่แค่นี้ค่ะ คือมันจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ขึ้นขารอดอก ค่ะแล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็ ลงเสาตรงนี้ เห็นไหมคะ จะวนมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวคุณสุก็จะให้เพื่อน เพื่อนถักไปนะคะให้ได้7 รอบ นะคะ แล้วเรามาเจอกัน ตอนนี้คุณสุได้3 รอบนะคะ คุณสุได้3นะคะ3รอบนะคะ3รอบเดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่ก็สุด1 2 3นะคะเราจะถักทั้งหมดนะคะให้ถึงลายเนี้ยนะคะ drop ด้วยลายนี้นะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะก็เป็น4ใช่ไหม อีกจีบมันก็เป็น4นะคะ4อันนี้ตอนเราได้1 2 3 4 5 6 7เราจะถักทั้งหมด7คือ3ดอกนะคะ3ดอกแล้วก็เศษขามันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นะพอเรา drop ดอกตรงจีบนะเวลาเรา drop ตรงจีบมัน เราต้อง drop ฝั่งนี้ตรงนี้ แต่หมายความว่าเราจะเพิ่มอีกดอกหนึ่งก่อนนะคะ พอ drop นะเราจะทำทั้งหมด7รอบอันนี้เราเพิ่งได้3รอบนะคะเดี๋ยวเราก็ถักไปนะคะ ถักไปแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันอีกทีเดี๋ยวก็พาถักไปหน่อยหนึ่งนะคะโซ่3โซ่3นะคะ ก็ ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่3ก็ลง3เสา3เสาตรง x เนี่ยนะคะ ลง3เสา3เสาเสร็จแล้วก็โซ่3นะคะแล้วลง ขาหนึ่งขา โซ่3นะคะ แล้วลง3เสานะคะ3เสาเนาะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะนี่นั่น มันคือมันพลิกไปพลิกมาแค่2ลาย จีบกับขาจีบกับขาแค่นั้นเองนะคะ3ขาแล้วก็โซ่3สุดกั้นด้วยโซ่3ทั้งหมดนะคะ ก็เสาแล้วก็โซ่3ก็ลง3ขา3ขาเสร็จพลิกมาก็จะเป็นจีบอยู่แค่นี้นะคะ แล้วถักอยู่อย่างนี้ให้มันได้ประมาณ3ดอกนะคะ3ดอกก็เศษ1เนาะ แล้วคุณสุก็จะผ่าเชื่อมรักแร้นะ ก่อนเราเชื่อมรักแร้ก็คือเราต้อง วัดก่อนนะคะ วัดว่าได้รอบอกที่เราต้องการหรือยัง ถ้ายังเราเพิ่มใต้รักแร้ เพิ่มดอก2ดอกก็ว่าไปนะคะ แต่ถ้ามันพอดีเชื่อมเลยนะคะ ถ้าถามคุณสุระหว่างเพิ่มดอกกับเชื่อมเพิ่มดอกสวยฝ่านะคะ เพิ่ม1ดอก2ดอกก็พอดีนะคะ แต่ถ้ามันพอแล้วเราไม่สามารถที่จะเพิ่มได้นะ ถ้าเพิ่มแล้วก็จะเป็นเสื้อตัวใหญ่นะใช่ไหม แล้วถักไปนะคะพอดีวีโอสุ เพิ่งได้5 4 6 4สุก็เลย ถักเป็นเพื่อนกันไปโซ่3ลงเสา ไม่มีอะไรซับซ้อนนะใครทำดอกมะเขือไม่ได้ก็โอ้ ไม่ต้องทำลายอื่นเด้อ <laughs> เพราะดอกมะเขือเขาง่ายนะเขามีแค่2ลายนะ ดอกรักยังยากกว่านะ ดอกรักเขาก็จะมีเกสรด้วยใช่ไหมดอกมะเขือไม่ต้องมี เป็นเรียบๆเลย แต่ถ้าคนไหนทำสามจีบมันก็จะนูนขึ้นมาก็จะ สวยอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใครทำสองเสา หมายว่าสองเสาเท่ากับหนึ่งจีบเหมือนคุณสุก็ได้ประมาณนี้แหละ คุณสุสาธิตคุณสุก็เลยขี้เกียจทำสาม เสารวบนะคะตอนนี้คุณสุทำสองเสารวบ ก็จีบมันก็จะบานหน่อยก็จะไม่ดอกตุ่มก็จะไม่ เป็นนูนๆขึ้นนะคะโซ่สามขั้นระหว่างดอกนะคะ ตามหลักแพทย์เขาจริงๆโซ่สองนะคะคุณสุทำโซ่สามเพื่อให้มันเห็นช่องไฟเยอะหน่อย ว่าทำโซ่สอง มันติดกันเกินไปมันมองไม่ค่อยเห็น สุว่ามันโซ่สามมันพอดีฝ่านะคะ สุคิดเองนะคะ ทำแล้วมันไม่ใช่คุณสุก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง แต่ให้อยู่ใน พื้นฐานของแพทย์เขา โซ่สาม เสา โซ่สาม แล้วก็สามเสา สามเสาคือขาเตรียมรอดอกนะคะ สามเสา นะคะ แล้วก็โซ่สาม เสา โซ่สาม เสาสามเสา เตรียมรอดอกโอเค รู้สึกก็ถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ โซ่สาม เสา ถ้าฝั่งด้านที่นี่ทิ่มลงไปเลยนะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าเราค่อยสอดเอียงๆ สามเสานะคะ สามเสา โซ่สี่ อีกตรงนี้เลย นะคะ โซ่ห้า เอ็กเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมากนะคะ อยู่ด้านหลัง แล้วเราก็ ทำสองขานะคะกันด้วยโซ่สอง คือแยกแขนเนาะแยกแขนแล้วก็ทำอย่างนี้แล้ว นะ กลับเลยค่ะ กลับเลยโดยที่ไม่ต้องเอกนะคะพลิกเลย พลิกมาฝั่งนี้ นะ พลิกมาแล้วใส่เข้านี้เลย เสาต้นนี้อดอปเข้าไป มันจะเนียบฝานะคะดึง แล้วค่อยมาช่องกลาง นะคะมันจะงานจะเนียบฝาแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลง เห็นไหมคะ ทำอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลย ง่ายจะไม่มี เห็นไหมคะก็ได้แยกแขนนะ แล้วโซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะ โซ่ห้า x ตรงขาเนี่ย ขาจะเป็นเมนมาเลยนะคะขาจะเป็นเมนมานะคะแล้วก็โซ่สี่ โซ่สี่ โซ่สี่เพราะอะไรถ้าโซ่สามจะหลังไปนะคะ โซ่สี่ลงนี้ ลงจีบเลยนะคะ จีบสองเนาะ เห็นไหมง่ายไหม นะคะลงนี้ นะคะ กันด้วยโซ่สองนะคะระวังกีบ กันด้วยโซ่สองเนาะ 1 2 3แล้วก็ x เห็นไหม เหมือนเดิมเลยเนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถักไปกลับอย่างนี้นะคะ7รอบเนาะ ตอนนี้เราคุณสุดได้4รอบนะคะ อีก3รอบเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ได้7รอบเนาะ คลิปต่อไปเนาะ ถักให้มันถึงฝั่งหนึ่งแล้วก็พลิกเหมือนเดิมมาตัวเนี้ย นะคะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยลายเนี่ย จริงไม่ต้องสอน <laughs> โอเค พอแล้วเนาะ นะคะ โอเค ตัวนี้คุณสุดดอกเข้ามาเพราะว่าอะไรเพื่อว่าไม่ให้มัน บานออกเรื่อยๆดอกเข้ามาจุดเดียวนอกนั้นก็ธรรมดานะคะ ทำเป็นบัวจุ่มจุดนี่บัวจุ่มจุดเดียวนะคะนอกนั้นก็จะเป็นขาโซ่สี่นะคะต่อไปก็โซ่สี่มันก็นอกออกเนแล้วก็ เข้าเนโซ่สี่แล้วก็โซ่ห้าแล้วก็เข้าเนนะคะก็พลิกกลับอย่างนี้นะคะโอเคเจอกันนะคะ